และสำหรับวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมาในช่วงเวลานี้เริ่มได้เห็นเสียงที่ดังขึ้นของประธานอาเซียนอย่างนายกรัฐมนตรีฮุนเซนหลังจากกลับจากเยือนเมียนมาก็เริ่มมีข้อเสนอที่เพิ่มมากขึ้นนะคะว่าจะเป็นกลไกในการแก้วิกฤตในเมียนมาค่ะ โดยในช่วงเวลาที่ได้ไปเยือนเมียนมาอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะถือว่า
တပ်ကျော်ဟွ န်စင်အား ဒီကနေ့ မွန်းလွဲပိုင်း မှာနေပြည်တော် ရှိ ပါ တယ်။
เป็นครั้งประวัติศาสตร์สำหรับ ประธานอาเซียนค่ะ เป็นผู้นำคนแรกที่ได้ไปเยือนเมียนมาในช่วงเวลานี้
တွေ့ဆုံစဉ်
สิบเอ็ด เดือนหลังจากการทำรัฐประหารได้พบกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์เมื่อสักครู่ได้เห็นภาพ
အဲဒီနောက် နိုင်ငံတော်စီမံ အုပ်ချုပ်ရေး ကောင်စီဥက္ကဋ္ဌ
กำหมัดแตะกันเบาๆนะคะเป็นการ
နိုင်ငံတော် ဝန်ကြီးချုပ် နှင့် ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံ ဝန်ကြီးချုပ်တို့သည်
ทักทายกันในช่วงเวลาของโควิด
သံတမန်ဆောင် ဧည့်ခန်းမမှာတွေ့ဆုံ ပြီး
สิบเก้า
နှစ်နိုင်ငံသံတမန် ဆက်ဆံရေး
การพบกันที่ได้เห็นภาพอย่างเป็นทางการแบบนี้เกิดขึ้นท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์การออกมาประท้วงของประชาชนคนเมียนมาที่ต่อต้านการรัฐประหารและไม่พอใจท่าทีของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนโดยกังวลกันว่าการไปเยือนจะยิ่งเพิ่มความชอบธรรมให้กับพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายและเท่ากับเป็นการยอมรับการรัฐประหารโดยกลุ่มอาเซียน
ချစ်ကြည် ရေးနှင့် ပူးပေါင်း ဆောင်ရွက်မှု တိုး မြှင့်ဆောင်ရွက် ရေးဆိုင်ရာကိစ္စ များ။
แต่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็เดินหน้าสำหรับข้อเสนอที่จะก่อตั้งกลไกเพื่อนำมาแก้ปัญหานะคะและที่เพิ่งจะเปิดเผยออกมาและรายงานโดยหนังสือพิมพ์พนมเปญโพสต์
တပ်ကျော် ဟွန်စင်အား ဒီကနေ့ မွန်းလွဲပိုင်း မှာနေ
ก็คือทรอยกาค่ะทรอยกานี้เป็นศัพท์ต้นทางมาจากรัสเซียนะคะก็คือม้าสามตัวที่วิ่งไปด้วยกันเป็นการทำงานของสามฝ่ายเป็นศัพท์ที่อาเซียนนำมาใช้อยู่แล้ว ทางการทูตนะคะก็คือแนวทางอาเซียนทรอยกา และข้อเสนอของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ก็คือจะต้องมีอาเซียนทรอยกาล่ะค่ะในการเข้าไปแก้ปัญหาสามฝ่ายนะคะเป็นข้อเสนอที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อจะเข้าไปเป็นกลไก แกนกลางในการแก้วิกฤตในเมียนมาแล้วอาเซียนทรอยกาในความหมายของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนมีประเทศไหนบ้างมีสามประเทศที่เสนอออกมานะคะว่าจะต้องเข้าร่วมอาเซียนทรอยกาก็คือบรูไน กัมพูชาและอินโดนีเซียทำไมต้องสามประเทศนี้เพราะว่าทรอยกาเนี่ยจะต้องใช้ความเป็นประธานอาเซียนเมื่อปีที่แล้วปัจจุบันและปีในอนาคตเพราะฉะนั้นบรูไนเป็นประธานอาเซียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด กัมพูชาประธานอาเซียนปีปัจจุบันและอินโดนีเซียประธานอาเซียนในปีหน้าก็ได้รับการคาดหวังและ เปิดให้ออกมาโดยนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะคะว่าควรจะต้องเป็นกลไกสำคัญที่จะเข้าร่วมทรอยกาในครั้งนี้ค่ะแต่ก็คงจะเป็น การกลไกที่จะเกิดขึ้นท่ามกลางคำถามว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอีกด้านหนึ่งนายกรัฐมนตรีฮุนเซนก็เปิดออกมาด้วยนะคะว่าต้องการที่จะไปทาบทามประธานของนิปปอนฟาวเดชั่นมูลนิธินิปปอนคุณโยเฮอิซาซากาวะให้มาเป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียนก็คือมาเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ซึ่งก็คงจะเห็นได้นะคะว่านิปปอนฟาวเดชั่นมีบทบาทอย่างมากในเมียนมาค่ะเพราะว่าเป็นกลุ่มญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ไปลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่เมียนมาและ ฮุนเซนก็ยืนยันว่าคุณซาซากาวะ รู้จักเมียนมาเป็นอย่างดีเดินทางไปเมียนมาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งและก็เสนอว่าญี่ปุ่นส่งสัญญาณแล้วว่าจะสนับสนุนแนวทางอาเซียนทรอยกาตามที่ฮุนเซนเสนอ และอีกหนึ่งเรื่องที่มองตากันแล้วก็รู้ใจกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ก็คือการตั้งปรักสุคนก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาเป็นทูตพิเศษอาเซียนเรื่องเมียนมานะคะถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้ย้อนกลับไปปีที่แล้วการตั้งทูตอาเซียนประจำเมียนมาเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอย่างมากและใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะลงตัวแต่พอตั้งปรักสุคนให้มาทำหน้าที่เรื่องนี้พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายก็ให้คำมั่นว่าจะเปิดทางให้คุยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในเมียนมาดูเหมือนจะค่อยๆเปิดทางไปเรื่อยๆนะคะแต่เมื่อมีความเห็นออกมาจากอดีตเลขาธิการอาเซียนอองเคงยองที่ได้พูดว่าการทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนดูแล้วก็อาจจะไม่ราบรื่นเพราะว่า ดูเหมือนจะเป็นข้ออ้างของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนนะคะสำหรับการทำทรอยกาเพื่อให้ ทางรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน และรัฐมนตรีต่างประเทศของ กัมพูชาได้เชิญรัฐมนตรีต่างประเทศของเมียนมาไปร่วมประชุมกันวันที่ สิบแปด สิบเก้า มกราคมนี้ค่ะซึ่ง ฮุนเซนก็ออกมาตอบโต้อย่างเผ็ดร้อนเช่นเดียวกันบอกว่าอองเคงยองเนี่ยเป็นแค่เลขาธิการอาเซียนไม่เข้าใจหรอกว่าประธานอาเซียนคิดอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มีทางเข้าใจว่าตัวผมหมายถึงตัวนายกรัฐมนตรีฮุนเซนคิดอะไร สำหรับกลไกทั้งหมดที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนเสนอออกมาก็น่าคิดนะคะว่าแล้วผู้นำอาเซียนชาติอื่นๆจะมีท่าทีตอบรับอย่างไรค่ะดิฉันได้สอบถามเรื่องนี้จากรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนาม จากศูนย์อาเซียนศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ปีนี้นะครับบรูไนเอาประสบการณ์ที่ผ่านมามาถ่ายทอดกัมพูชาเอาประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เคยมีกระบวนการสร้างสันติภาพกระบวนการปรองดองสมานฉันท์แห่งชาติมาตั้งแต่ทศวรรษ ร้อยแปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กับองค์การระหว่างประเทศ มาบวกกับอินโดนีเซีย ซึ่งแน่นอนมาตรฐานสูง แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้สูงสุด ต่อด้วยปีหน้าที่อาจจะมีการประนีประนอมลอมชอมมากยิ่งขึ้น โดยเอาสปปลาว ซึ่งเดิมพันของเขาก็เป็นเดิมพันแบบเดียวกับเมนแลนด์อาเซียนเข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเห็นภาพที่ต่อเนื่องกันได้ โดยที่มีคนที่เป็นคนประสานตรงกลางก็คือกัมพูชา ซึ่งทำงานต่อเนื่องจริงๆ เพราะว่าสมเด็จฮุนเซนเองก็ทำมาตั้งแต่การบอกให้มินอองไลน์เนี่ยยอมรับกระบวนการของอาเซียนมาตั้งแต่การประชุมผู้นำอาเซียนนัดพิเศษเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ
ไทยควรที่จะตอบรับข้อเสนอของฮุนเซนแล้วอาจจะเสนอบทบาทของไทยให้เข้าไปร่วมทำงานกับอาเซียนทรอยกาในกรณีนี้ด้วยเหรอคะ
เพราะถ้าเกิดไทยอยู่เฉยๆเนี่ยเราเราเราไม่มีทางรู้เลยใช่ไหมครับว่าในที่สุดแล้วเกมนี้มันจะเดินหน้าไปยังไง วิธีการเดียวที่เราจะสามารถดึงให้ผลของการเจรจาหรือผลของการเดินหน้าไปเนี่ยมันเกิดผลประโยชน์กับฝ่ายไทย เกิดผลประโยชน์กับอาเซียน และลดผลกระทบทางลบกับฝ่ายไทยมากที่สุดก็คือไทยเราต้องเข้าไปเล่นด้วย แล้วเราเองก็ต้องเข้าไปเล่นเพราะว่าในที่สุดแล้วเราเองมีพรมแดนติดกับเมียนมา สองพันสี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร จากภาคเหนือสู่ภาคตะวันตกสู่ภาคใต้ ถ้าเราจะให้ใครต่อใครบินไปบินมาโดยที่เราก็มองว่าเออเราอยู่เฉยๆ ในที่สุดถ้าผลได้มันออกมาแนวโน้มที่ไปเป็นรูปแบบเดียวกันกับที่เกิดความรุนแรงเกิดความเสียหายเนี่ยตอนนั้นเราแก้สถานการณ์ไม่ทันครับ
อาจารย์ประเมินแล้วผู้นำอาเซียนที่เหลือทั้งแปดประเทศรวมถึงประเทศไทยน่าจะตอบรับไหมคะกับแนวทางอาเซียนทรอยกาเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่ามีทางเป็นไปได้สูงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเอ่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราใช้วิธีการแบบที่เป็นฉันทามติถูกต้องไหม five point consensus ทั้งสิบประเทศผู้นำมาพูดจาเจรจากันถูกต้องไหมครับ แล้วเราบอกว่าในที่สุดเราจะมีผู้แทนพิเศษของอาเซียนเข้าไป แต่ตลอดทั้งปีที่ผ่านมามันไม่ได้ผลถูกต้องไหมครับ ถึงแม้กรณีถึงแม้กัมพูชาจะเข้าไปเองโดยตรง ประธานของอาเซียนเข้าไปเองโดยตรงเนี่ยก็ไม่ได้ผลอยู่ดีถูกต้องไหมครับ เพราะว่าถึงคุณมินอองไลน์บอกว่าโอ๊ยมีการทำสนธิสัญญาหยุดยิงต่อเนื่องกันห้าเดือนมาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาแล้ว ตอนนี้มกราแล้วจะจบเดือนกุมภาและจะต่อไปตลอดทั้งปี แต่สิ่งที่เราเห็นบนบริเวณชายแดนจริงๆก็คือกลุ่มชาติพันธุ์ของเมียนมาถูกย่ำยีบีทาอย่างรุนแรงอยู่อะนั่นแปลว่าสิ่งที่มินอองไลน์พูดกับประธานอาเซียนก็ไม่ได้เป็นความจริง ดังนั้นการใช้ประธานคนเดียวมากดดันมันก็ไม่ประสบความสำเร็จไปแล้วถูกต้องไหมครับมันก็มีการบิดพลิ้วไปแล้วในกรณีที่ใช้สิบประเทศแล้วมีผู้แทนพิเศษมันก็ไม่ประสบความสำเร็จตลอดทั้งปีที่ผ่านมาแล้วดังนั้นลองวิธีใหม่ที่เป็น combination ของสามประเทศที่อาจจะใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะมากกว่านั้นถูกต้องไหมครับแล้วเข้าไปทำงานเข้าไปคลุกวงในลงไปในพื้นที่จริงๆเพราะว่ามินอองหลายเองก็เปิดทางไว้แล้วแหละว่าเขายินดีต้อนรับนะผู้แทนพิเศษของประธานอาเซียนก็คือคุณปักสุคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็รองนายกของกัมพูชาถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณปักสุคนไปพร้อมกับทีม และทีมเนี่ยออกมาในรูปขอบแบบของไตรภาคีเนี่ยทรอยก้าเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นรูปแบบใหม่ที่น่าจะคล่องตัวในระดับหนึ่งมันคล่องตัวกว่าสิบคนอยู่แล้วถูกต้องไหมครับมันมีแรงกดดันที่สูงกว่าคนเดียวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทรอยก้าก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีทางหนึ่งครับ
ก็คงจะต้องประเมินกระแสตอบรับที่จะออกมาจากผู้นำของอาเซียนด้วยนะคะว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวคิดทรอยก้านี้อย่างไร